ในเรื่องของราคาน้ำมันในช่วงปลายปีนี้หรือในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งราคาน้ำมันอาจจะผันผวนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นมาถึงระดับ 80 เหรียญ 90 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่งถ้าเราลดไปหมดแล้วกองทุนน้ำมันก็ไม่มีเงินแล้วไม่สามารถจะลดได้อีกแล้วเนี่ยตอนนั้นก็จะไม่มีเครื่องมือในการที่จะบริหารจัดการ ก็ต้องไปดูภาษีสรรพสามิตซึ่งถ้าจะไปลดภาษีสรรพสามิตเนี่ยก็ตอนนี้ 7 บาทนะครับ ก็จะลดเท่าไหร่ก็ต้องแล้วแต่รัฐบาลว่ายิ่งลดมากรายได้รัฐบาลก็ยิ่งน้อยไป ก็ต้องไปกู้เงินมามากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ทางคุณรสนาล่ะคะนอกจากเรื่องของค่าการตลาดแล้วที่ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาคิดว่ารัฐบาลควรจะดำเนินการในจุดไหนคะเพื่อที่จะปรับโครงสร้างราคาน้ำมัน
ดิฉันคิดว่าโครงสร้างราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่น ที่มักจะอ้างว่าอิงราคาสิงคโปร์ แต่ดิฉันคิดว่าจริงๆคำพูดที่ถูกต้องคือ import parity ก็คือเป็นราคานำเข้าจากประเทศสิงคโปร์คือเรากลั่นน้ำมันในประเทศไทยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยหน้าโรงกลั่นเนี่ยก็คือใช้ราคาสิงคโปร์บวกค่าขนส่งจากประเทศสิงคโปร์มาไทยบวกค่าประกันภัยจากประเทศสิงคโปร์มาไทยบวกค่าปรับออกเทนบวกค่าการสูญเสียบวกตอนนี้อะไรทั้งหลายซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะทำให้ราคาหน้าโรงกลั่นของเราเนี่ยแพงกว่าความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนี้คิดว่าตรงนี้เป็นควรจะเป็นโครงสร้างที่รัฐบาลต้องปรับ ดิฉันเองเคยเชิญทางเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงพลังงานมาชี้แจงเขาก็อ้างว่าที่เขาจะต้องให้ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นราคาเหมือนนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ทั้งที่เป็นน้ำมันที่กลั่นในประเทศไทย เพราะว่าจำเป็นต้องให้แรงจูงใจกับโรงกลั่น ดิฉันคิดว่าการให้แรงจูงใจนั้นเมื่อ 11 ปีที่แล้วเนี่ยก็พอรับได้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเริ่มตั้งโรงกลั่นแต่เวลานี้เนี่ยโรงกลั่นเนี่ยผลิตน้ำมัน ใช้ในประเทศแล้วยังส่งออกไปนอกประเทศปี 2551 เราส่งน้ำมันทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปมูลค่านะคะ 9,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300,000 กว่าล้าน แล้วก็ทาง รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ยังประกาศไว้ด้วยนะคะว่าปี 2554 เนี่ยจะเพิ่มการกลั่นต่อวันเนี่ยให้ได้ถึง 39 ล้านลิตร 750,000 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปริมาณการกลั่นของเราเนี่ยมีมหาศาลในการที่จะขายไปต่างประเทศและทราบไหมฮะเราส่งน้ำมันเนี่ยเทียบเท่ากับประเทศเอกวาดอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศน้ำมันโอเปกแต่เวลานี้เนี่ยเรายังจะต้องให้แรงจูงใจกับโรงกลั่นน้ำมัน
ค่ะ
ในลักษณะของการที่ใช้ราคานำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งดิฉันคิดว่านี้ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคสิ่งนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ารัฐบาลควรจะลดด้วยอาจจะต้องถามคุณมนูนะว่าปกติแล้วโรงกลั่นส่งน้ำมันไปขายที่สิงคโปร์เนี่ยเราต้อง
ค่ะ
เราต้องใช้ราคาสิงคโปร์ลบด้วยค่าขนส่งลบทุกอย่างเพราะฉะนั้นโรงกลั่นเวลาส่งน้ำมันไปขายข้างนอกเนี่ยจะได้ราคาน้อยกว่าที่ขายในประเทศ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยไม่ลดให้หน่อยเหรอคะ
ค่ะคุณมนูญขอตอบสั้นๆนะคะว่าจะลดได้ไหมคะตรงนั้นค่ะ
ครับก็เรื่อง import parity เนี่ยนะครับมันก็มีมาตั้งแต่เริ่มสร้างโรงกลั่นนะครับก็ต้องการมี incentive อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยน import parity เป็น export parity เนี่ยโรงกลั่นน้ำมันเขาก็โต้แย้งว่าเขากลั่นน้ำมันเนี่ยเพื่อขายในประเทศส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการกลั่นเพื่อทดแทนการนำเข้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องบวกค่าขนส่งค่าอะไรต่ออะไรไปเนี่ยซึ่งผมก็เห็นด้วยกับคุณรสนานะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็โรงกลั่นเราก็เข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วงั้นจะไปอิงราคา import parity เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสมก็น่าจะพิจารณาดูว่าไอ้ค่าขนส่งค่าประกันเนี่ยมันลดไปได้ไหมแต่ว่าค่าปรับปรุงคุณภาพเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่าราคาน้ำมันที่สิงคโปร์ที่เราอ้างอิงอยู่เนี่ยมันเป็นน้ำมันชนิดที่มีคุณภาพต่ำกว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซลที่สิงคโปร์เนี่ยมันเป็นน้ำมันกำมะถันสูง 0.5% หรือ 5,000 ppm 0.5% แต่ว่าน้ำมันดีเซลที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยมัน350 ppm
ค่ะ
คือ 0.035 เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีค่าปรับปรุงคุณภาพอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการปรับปรุงจริงเพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่ผลิตในประเทศดิฉันคิดว่าในเมื่อเราอุตส่าห์ตั้งโรงงาน โรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทยซึ่งเราก็ต้องสูญเสียสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสได้ใช้น้ำมันในลักษณะที่เราผลิตเองในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งถ้าลดอันนี้ได้ดิฉันคิดว่าราคาก็บาท2 บาท
ค่ะ
3บาทด้วยซ้ำไปนะคะ
เอาละค่ะ ค่ะเอาละค่ะขออภัยจริงๆนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเป็นเรื่องที่ซับซ้อนคงจะต้องคุยกันต่อในครั้งหน้าค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดคือตอบโจทย์และที่นี่ทีวีไทยสำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินพร้อมด้วยทีมงานสวัสดีค่ะ